วันนี้มีเกมวัดความเป็นแฟน
อืม
ว่าเราจะเป็นแฟนที่ดีต่อกันไหม
อืมเอ้ย
คอนเซปต์ก็ดีอะโรแมนติก
น่ารักคอนเซ็ปต์น่ารัก
เป็นแฟนที่ดีต่อกันเราจะรู้ใจกันในการเป็นแฟนเชลซีมากน้อยแค่ไหน
อ่
ถูกต้อง
นะครับผมขอ
า
กติกาก็คือจะเป็นคำใบ้ให้น้อง
ไม่เล่นกติไก่กติอะไรหมูกติห่านอะไรไม่เล่นหรอ
ตื่นเต้นน้องสวย
เกมมาเกมมา
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวกติกาก็คือมันมีทั้งหมด3ชุด
ค่ะ
นะครับน้องพลอยจะเป็นคน สรุปน้องพลอยเขาจะเป็นคนอะไรคนตอบ
เราต้องเป็นคนตอบน้องเป็นคนใบ้
เราคนตอบน้องพลอยคนใบ้
อ๋อ น้องพลอยจะเป็นคนใบ้
อ๋อได้ค่ะได้
อ่า
ใบ้ยังไงก็ได้ให้พี่ตอบได้ทั้ง3
ให้พี่ตอบได้
อ่า
คน
อ่า
ใครคะแนนน้อยสุดโดนน้องพลอยเอาแป้งทำอะไรก็ได้
อ่ะพร้อม
อ๋อ
ยกเว้นเดี๋ยวเทเข้าหูแค่นั้นเนี่ย
เออ
น้องจะเปิดเกงเทใส่หำเลย เอ๊ะมันเกร็ง
1 นาทีครึ่งไหม1
เออ
นาทีครึ่งโอเค1
1 นาทีครึ่ง
โอเคค่ะ
นาทีครึ่งนะครับ
มามามา
ฝากให้กำลังใจหนะครับทีมเต้รักครอบครัวแฮชแท็ก
จะเป็น ทุยจะเป็นผู้เล่นเป็นสนาม ชื่อสนามเป็นคำใบ้ห้ามเอ่ยชื่อทีมนะ
มา มามามา
ครับ
โอ้โห จะว่ายังไงวะเนี่ย
อะไรก็ได้พูดมาเลย
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
คิดได้ไม่ออกบอกรักพี่ก็ได้
อะไรก็ได้
เอ้
เฮ้ย
ย
ส่งอะไรส่งไปไม่ออกก็ส่งหัวใจไปก็ได้
เวลาแบบมีงานปาร์ตี้ของฝรั่งเขาจัดที่พูอะไร
ภูเฮียอะไร
มีผู้
ภูลิซิต
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ชื่อคนพูอะไรเวลาแบบปาร์ตี้เขาจัดกันที่
ภูวิลล่า
อ้าววิลล่าอะไร
วิลล่าปาร์ค
อ้า
อย่าไปถูกได้ไงวะ จากภูวิลล่าพาร์ค
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
ข้ามข้ามเอ้า
ข้าม
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ
โอ้โหยากจริง
เออมันยากไปอ่ะพี่
ยากกว่าพี่
ยาก
ยากข้ามข้ามข้ามอ่ะ
ยากไปอ่ะ เออ
มีอันนี้คำต่างหาก
อันนี้ได้เหรอ
ได้อันนี้ก็ได้
ได้
ที่เขาเพิ่งร้องเพลงไปดังมาก I'm gonna
เพิ่งร้องเพลง ไปดังมาก
เฮ้ยนี่ร้องเพราะกว่า
love you
ใครวะ
like I'm gonna lose
ใครไม่รู้
I'm gonna lose you
เออ
ไอ้ที่นี่เป็นนักร้องด้วยนะ
How to Love เด็กน้อย
How
เด็ก น้อย
สวยๆเดี๋ยวพลอยจะทำเสียงแบบเป็นดาราคนหนึ่งให้ดูที่ใกล้เคียงกับน้องเขา
to love how
1 นาที
ที่สุด เออ
ยาย่า
อะสวัสดีค่ะชื่อเลเซียส
ยาย่า
แต่ไม่ใช่ยาย่า
ไม่ใช่ยาย่าอ้าว
ที่คล้ายยาย่า
ยาเย่
ข้าม
โอ๊ย
ครับเอง
อ่า
โอ้ยพี่ใครเลือกมาเนี่ยทำไมจะไม่ยังไงอ่ะไม่ได้
นาที
ข้าม
ไม่เอามันวนมาแล้วอ่ะ
ข้ามอีกข้าม
มันยากเกินไปอ่ะ
ไม่มันข้ามไปเยอะเลยนะ
ยากยากอ๋ออันนี้โอเคอยู่
โอ้โห
ยากอีกได้แบบน้องเขา
จะหมดแล้ว
มึงซวย ข้ามข้ามเลยข้าม
5 4
อ่ะเดี๋ยว
3 2
ย้ายไปบาเยิร์น
1หมดเวลา
เฮีย
โอ้จบอันเดียว
ล็อกเบน
อ่าไม่ได้ไม่ได้
ให้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
2 คะแนน
เหมือนนางฟ้าอยู่ในฝูงควาย
<laughs>
มือใจคอเลย
เมื่อกี้มึงไม่รู้จักเหรอ
ใคร
อ่ะให้คำใบ้อีกเมื่อกี้ที่เป็นน้องเมื่อกี้
ยาย่า
ลูกอ่ำอมรินทร์
แล้วมันเกี่ยวอะไรฟุตบอลด้วยพี่
ไม่รู้
นั่นไงกูเอามาหลอกลูกอ่ำอมรินทร์
น้องแอลลี่
น้องแอลลี
แอล่ลี่มาเอาพี่เต้มา
เพื่อไม่รู้เอาแอลลี่มาทำเหี้ยอะไร แอลลี่คือใคร
ก็ลูกนะอ่ำมา
อมรินทร์
แล้วลูกน้องอ่ำกูต้องมาอยู่ในรายการใช่ไหมอ่ะกูถามก่อนอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
How to love เพื่อ เอาจบคะแนนจำเวลา ไอ้เหี้ยเราได้คะแนนเดียว มันจะตาไหลเลย
แต่เมื่อกี้เจออย่างโหดเลยอ่ะ
โอ้พี่มัน
มันแล้วทำไม
เออ
ยากอ่ะ
ไม่ให้ผมใบ
มันยากนะเว้ย
วะ
เอายัง
ถ้าให้ผมใบนะ
พี่มันยากหมดเลยอ่ะ
มัน
ตา
ยาก
ยากนะ
พลอยไม่รู้ไงว่ามันเป็นส่วนอะไร
ไม่แต่มันซวยเจอยากง่ายก็มี
หรอคะ
เอายัง
ไม่แต่โทษนะก่อนนะครับไอสัตว์วิลล่าพาร์คสึกไทยถูก
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
เวลา
น้ำตาไหล
ไปหัวหินไปภูอะไรภูไอสัตว์ภูริสิทธิ์
ความเยี่ยคือบูริสิตไอ
ไปจับเวลา
โอ้โ
โอ
โอ้ย
ห้
ย
เปลี่ยนไหมเนี่ยเปลี่ยนไหมเนี่ย
อันนี้จับไปแล้วเหรอคะเปลี่ยนก็ได้อยากได้
ถามแล้ว
เปลี่ยนได้เปลี่ยน
อันง่ายๆก่อนอ่ะอยากได้อันง่ายๆก่อนอ่ะ
โอ
โอ้โห้
ย
กูไม่ได้ให้พี่ทำเลย
พี่ให้แพ้ทุกคนเลยได้ไหม
ไม่มึงต้องเอาขึ้นข้างบน
เอามาแล้วมาไป
เดี๋ยว
มึงเอาขึ้นข้างบนมาแล้ว
คนนี้
เดี๋ยวพออยากได้อันต่อไป
ต่อไป
ต่อไปเอา
ต่อไปอันนี้เหมาะกับมึงต้อง อันนี้อะไร
ไป
ไอ้หน้า
แล้ว
ใครพูดประโยคนี้
อะไรวะ
ไอ้หน้า
ไอ้หน้าไอ้
ไอ้หน้ายี
แล้วใครพูดประโยคนี้
ใครพูด
ใครอ่ะ
นักบอลเหรอ
ไม่ใช
ไม่มี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใคร
นักบอล
นักบอลไม่ใช่นักบอล
เอาชื่ออะไร
ใครวะพี่
ใครที่พูดประโยคนี้ใน YouTube
ไอรอนแมนชื่ออะไร
ไม่ได้ห้ามช่วย
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
ในเรื่อง
ในเรื่องโทนี่
ใครเป็นคนพูดประโยคนี้ไอ้หน้า
สตาร์ค อะไรวะ อะไรวะ
50 วิ
อะไรวะ
เราเรียกนายกว่าอะไรเราเรียกนายกว่าอะไร
โทนี่ โทนี่
ข้าม
ข้ามอะไรวะ อ๋อ อะไรวะ งงชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยนี่น้อยกว่ากูอีก
อะไรต่อเรื่องเลย
ไป
ไอสัตว์โทนี่สตาร์ค ไอ้เหี้ย
พี่
เอาคนต่อไป
เดี๋ยวพี่เต้จะหยุดเวลาให้นะเอาจริงๆอ่ะแบบ
ต่อเลย
โอ้ยแต่ละชื่อ
บางทีอ่ะ
หยุดให้อันนี้นึง
พออยากได้ชื่อต่อไปละ
อะไร
หนึ่งในตำนานที่ดีที่สุดไม่ใช่แล
แฟรงค์แลมพาร์ด
เฮ้ย
มพาร์ดไม่ใช่เทอร์รี่
เป็นด็อกบา
เริ่มเลย
โอเคได้หนึ่ง
โอเค
หนึ่งคะแนนน้อง
คะแนน
แต้มแล้ว
ปา
โอเค
10 วิสุดท้าย
10 ปีแล้วเหรอ
10 วิแล้วอ่ะ
ไมเคิลอ่านอีกชื่ออ่านอีกคำนึงได้คำว่าอะไรคำว่าไมเคิล
โอ้น้องเก่งเว้ย
มิเช
ไม่ใช่อะไร
ลบัลลักบัลลัก
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว มิเชลบัลลัก
ไอ้สัตว์ มิเชล
เอสยังโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร
มิเชลบัลลัก
ไอ้สัตว์
แต่อยากดูไอ้อะไร
ไอรอนแมน
คืออะไรวะ
ไอ้สัตว์ลุงโทนี่
ลุงโทนี่
มึงไม่เคยดู YouTube เลยเหรอเนี่ย
เลยหน้าหี
โอเคครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ค่ะ
1 2 3ไป
โอ้ย
ยาก
ข้าม
ข้ามเหรอข้ามเหรอ
เปลี่ยนข้ามค่ะข้ามค่ะ
ครับ
ไม่ทันน้องไม่ทัน
โอ้โห
โอ้ย
แล้วไปยังไงวะเนี่ยมันไม่
คน
ยาก
เหี้ยกูจะไปใบ้ทำเหี้ยอะไร
ช่วยดิช่วยได้ช่วยได้
ไม่เอา
คนที่แชมเปี้ยนลีกเบอร์7ตัวเล็กๆย้ายไปเล่นจีน
ลามิเลส
อะไร
เพื่ออะไร
พี่ทำให้เขาได้คะแนน
อันนี้กูเพื่ออะไรก่อนนะ
เราโดนนะ
โอเค พลอยอีกรอบหนึ่ง
อันนี้
ผูกโบขาวล่าสุดผูกโบขาว
เจี๊ยบ มาตัดหนังยางเราทำไม
โฟกัส
เอ้ยถูกอ๋อเขาทำเองนี่หว่า
จะลุงโทนี่ไอ้หน้ายี
อ๋อหมายถึงคำใบ้เหรอ
ด่
ไม่เอาไม่เอา
น้ำมันน้ำมัน
อันนี้อะไร
ไม่เอาเหรอ
น้ำมันน้ำมัน
ไม่พี่จะให้พี่ปาชนะใช่ไหม
นี่เราโดนทาแป้งนะแต่ผมยอมโดนน้องพลอยทาแป้ง
เขานำไปแล้ว อันนี้
อ๋อโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวสับก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้
ข้ามพลอยไม่เอาพลอยไม่เอา
ไม่เอาคำใบ้ไม่เอามึงอ่ะพลอยบอก
อ่ะ
อ่ะ
ซุปไก่ซุปไก่
ที่ไม่ใช่แบรนด์ไม่ใช่วีต้า
สกอต
อ่ะสกอตอะไรคะ
ปาร์เกอร์
นี่สกอตปาร์เกอร์
เห็นปะเห็นปะเห็น
ทำเองอะ
ถามว่าถ้าเป็นกูกูจะรู้ไหมสกอตปาร์เกอร์อ่ะ
เป็นทั้งชื่อโรงพยาบาลแล้วก็ชื่อนักบุญด้วย
โอ้ย
เปาโล
เฮ้ย
เฟร่า
เอ้ย
ไอ้สัตว์กูไม่ตอบเปาโลเมโมเรียนหรอกเหี้ย นักบอลเหี้ยอะไรเปาโลเมโมเรียน
ไม่ไงดีวะเนี่ย
อะไร ขาวเหมือนน้องพลอย
เออขาวมันต้องถอย
ขาวเหมือนน้องพลอย
เอเซียงไอ้สัตว์
เมียตอบชื่อเมียไป
อันนี้
โอ้ย
ขาวอะอะไรขาวอะ
โอ้ยสัตว์เลยข้ามนี่เรียบร้อย
หมดเวลา
เอ๊
เย้ที่พี่แพ้เลยนะ
แม่งมีคนส่งมาพี่ปาล์มเก่งจัด
โเฮ้ยมึงคะแนนเท่ากันมึงดวลกันสองคน
เก่งอะไรเขาทำเอง โดนอะไรโดน
ผมชนะผมหนึ่ง
มันก็ดึง
ผมก็หนึ่งไง
พี่เขาก็หนึ่ง
อ๋อเออไหว
ดวลกันสองคน
โดนอะไรเอาเลยปะแป้งลูกคู่เลย คู่เลยชอบคู่
เสนอตัว
แต่พลอยไม่ชอบเล่นแรงอ่ะ
เอาได้แต่พี่ชอบเล่นแรง
เอาน่ารัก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 
จริงเหรอคะ
ขอเมื่อกี้คำว่าพลอยไม่ชอบเล่นแรงคำเมื่อกี้คำ
พลอยไม่ชอบเล่นแรงพลอยไม่ชอบเล่นแรงจริงๆนะ
ไอ้เหี้ย แต่เอ้ยเล่นสมดกระป๋องเลย
มาเอา
แปะได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้เลยตามไป
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับโอ้
โอ้โหแล้วลง
ยโอ้
แล้วลงนาฬิกาด้วยโอ้ยหวาน
ย
ไม่โกรธกันเนาะ
เจี๊ยบ
นุ่มมาก
อ๋อแป้ง
แป้ง
มือเขาอะ
โอเคขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องว่า
โทษนะโทษนะขออนุญาตครับมึงทำขนาดนี้ไม่ต้องลูกไม่เป็นไร
ถ้าขนาดนี้กูไม่รู้จะโกรธตอนไหนเลย เลือกไม่ถูกเลย ไอสัตว์กูนึกว่าสงกรานต์ เอามา
โอเคค่ะ
ขาวจางแป้งอ่ะ
เบานะเบาได้เบา
โอเคค่ะขอโทษนะคะ
โอเค
พี่คะแล้วพี่เสือ
หอมไปถึงแป้ง
แป้ง
แป้งเหรอ
ครับ ไอ้ที่สภาพกูเหมือนเด็กแว้นพระรามสองแบบพระประแดงเลยนะ เย้สงกรานต์ว่าสาย
จริงอ่ะตอนนั้นเนี่ยพี่จะเล่นให้เล่นเกมจ้องตาด้วย
เล่นได้นะ
เอาที่มา
เอามา
ยังไม่จบรายการเลย
จับเลย
แพ้โดนอะไร
ได้
ลิปสติก
ให้ผมเขย่าหรือน้องพลอยเขย่าครับ
ไอ้อย่างลิปสติกยังอยู่อีกเหรอโอ้โหเหี้ยล้างไม่ออก
ให้
จับเวลา
ยังไง
ก็คือ
ไม่ค้านเลยนะ สัปดาห์ที่แล้วบ่นเอ๊ะล้างไม่ค่อยออกเลยลิปสติกสัปดาห์นี้อาจจะเล่นทั้งลิปสติก
เอางี้
ใครนานสุด
ใครนานสุดรอด แล้วคนที่แพ้ในเมื่อจ้องตาไม่ได้ก็ต้องโดนทาปากแล้วก็ฝืนจ้องตาไปเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ย
แหมคิดเกมเร็วแล้วกัน
ๆเม้นล่าสุดในเฟซบุ๊ก <laughs> จ้องตาสาวก็มา
พูดไปนั่น 3-0แล้วใครยิง
ส่วนตัวล้วน
ล้วนเลยล้วนเลยเอาละครับ3 2 1ไปครับ
โอ้โห
โอ้ย
เต้จับเต้ดู พี่ดูเวลา
เฮ้ยต้องเอาพิตาแล้ว
เงียบเป็นเป่า
ไอสัตว์จะตีสองแล้วแหละไอ้เหี้ย
น้องขำแล้ว
อ้าว
อยู่แล้ว
น้องขำอ่ะ
15 วิไอ้น้องมีสิทธิ์ขำได้น้องมีสิทธิ์ขำได้
15วิ ไม่ติดกำได้ เอามา
ง่ายๆเลยคือกูต้องไปข้างหน้า
เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวกูจะตัดเป็นให้ไอ้ปอมตัดไว้ต่างหากอีกแล้วก็ส่งให้เมียมึงทุกคน
อย่าลืมส่งให้เมียตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
อย่าลืมส่งให้เมียตัวเองนะครับ
โอเคพร้อม3 2 1จับเวลา
อยากเจ้ามั่ง
อ้าว
8 วิ
จบ ไม่ เมื่อกี้ผมก็พูดเหมือนกันไม่ได้
ไม่รู้
พูดเพื่อ
ไม่รู้
พูดเพื่ออะไรครับเนี่ย ไม่ต้องพูด
เมื่อกี้ผมก็พูดเหมือนกัน
กูไม่รู้
ไปโดนเลย
ไม่
8 นาทีเหลืออีกเปล่า
8 วิได้ 8 วิ
พี่ก็อ่านคอมเมนต์ว่าเอ๊ะตูเต้ระวังนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอแฮชแท็กปาล์ม3วิครับทุกคนมา
เออ
พร้อมนะครับ
โอเคนะพร้อมนะจับนับ3 2 1จับเวลา
ไป เสียนเลยเราอะ
เออ
เสียนเลย
เฮ้ย
ปล่อยอะ
ไม่ใช่เนี่ยทรง
เฮ้ยเลียปากทำไมอะ อ้าวหลุด
ไอ้น้องหลุดอ่ะน้องหลุดอ่ะ
เอาน้องอยู่จบมาน้องอยู่ก็จบ
ไม่ใช่ เฮ้ยทรงเนี้ยผมเห็นเหมือนพี่ปาไป
พี่ปา
ไปมั่งเหมือนนั่งในเล้าอ่ะ
เฮ้ยต่อได้เนี่ยต่อได้เลยอ่ะต่อได้เลยคืออะไรวะพี่ต่อได้เลยได้อีกแล้วเนี่ย น้องหัวเราะด้วย
พี่เลียปาก
พี่ก็
พี่ปาจะเลียปากทำไมวะ
เพราะฉะนั้นใครแพ้ครับ
พี่เต้ เอ้าน้องพลอยทาการเป็นผู้หญิงอ่ะเขาทาลิปกันดี
เพราะ
ไอ้พวกนี้ทำบ่อย
ดูหน้าตัวเองอยู่
อ๋อไม่ต้องดูนะ
อุ้ย
อุ้ยมุมกล้องเฮี้ยมาก
มุมกล้อง
เฮี้ยมากเลย
พอเห็นมุมกล้องเปล่าเห็นมุมกล้อง
เฮี้ยมากเลย
เอียงมาทางนี้หน่อยน้องมันไม่เห็น โอ้โห
นี่ปากอยู่นี่แต่เมื่อไหร่
เอาน้องเขียนหัวใจให้นะน่ะ
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งค่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย3 นิ้ว
3 นิ้วอยู่
ไอสัตว์ออกไปโดนแก๊สน้ำตาแน่กู เอาไป
มุมนี้ดีไหม
โอ้ย ตะอึก
เอาวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือแบบว่า
เยอะเยอะไอ้สัตว์เทปนี้เยอะบอกเลยอย่าเอาครบถ้วนขอบคุณทุกการติดตามครับวันนี้สาระไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะไม่เป็นไร
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ขอบคุณด้วยไอ้สัตว์ล้นไปหมดเลย
ไอ้ต้องหัวร้อนไอ้ต้องหัวร้อน
ที่ผมก็ว่าอยู่ผมที่ผมไปย้อมผมมา
ขอบคุณ Suzuki Way of Life ครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็คงจะมีสปอนเซอร์เพิ่มเติมขอบคุณอย่าลืมติดตามน้องพลอยด้วยนะครับสัปดาห์หน้าโหดกว่าเดิมน้องกูเองเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ Suzuki